เด็กชายวัย 13 ปีในออสเตรเลียค่ะว่ายน้ำกลางทะเลระยะทาง 4 กิโลเมตร เพื่อไปขอความช่วยเหลือหลังจากที่แม่และน้องๆ ถูกคลื่นซัดออกไปข้างนอกชายฝั่ง เรื่องราวจะเป็นอย่างไร Khaosod RECAP จะเล่าให้ฟังค่ะ สื่อต่างประเทศรายงานว่าออสตินเด็กชายวัย 13 ปีค่ะ เขาถูกยกย่องเป็นฮีโร่หลังจากว่ายน้ำฝ่าคลื่นลมแรงเป็นระยะเวลาหลายชั่วโมง เพื่อขอความช่วยเหลือให้ช่วยชีวิตแม่และน้องอีก 2 คนที่ประสบภัยอยู่กลางทะเลนอกชายฝั่งรัฐเวสเทิร์นออสเตรเลียค่ะ โดยเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 30 มกราคมที่ผ่านมา ครอบครัวของเด็ก 13 ปีค่ะที่ประกอบด้วยคุณแม่และน้องชายและน้องสาวรวมกันเป็น 4 ชีวิต ได้ออกไปเล่น paddle board และพายเรือคายักที่อ่าวจีโอกราฟทว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันจากลมที่พัดแรงทำให้ทั้ง 4 ชีวิตถูกพัดออกห่างจากชายฝั่งไปเรื่อยๆ และลอยค้างอยู่กลางทะเล โดยที่ไม่มีอุปกรณ์สื่อสารรวมถึงอาหารหรือน้ำดื่มค่ะโดยโจแอนคุณแม่ของออสตินค่ะ เขาบอกให้ลูกชายของเธอเนี่ยพายเรือกลับไปที่ชายฝั่งเพื่อขอความช่วยเหลือ เพราะเธอไม่สามารถทิ้งลูกชายวัย 12 ขวบ และลูกสาววัย 8 ขวบไว้ได้ค่ะออสตินในฐานะพี่คนโตค่ะ จึงได้พยายามพายเรือกลับเข้าฝั่งเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่เรือคายักของเขาค่ะ กลับเริ่มมีน้ำเข้า เขาจึงตัดสินใจว่ายน้ำในระยะทางที่เหลืออีก 4 กิโลเมตรด้วยตนเองค่ะ หลังจากว่ายน้ำ 4 กิโลเมตรจนขึ้นฝั่งในช่วงเย็นค่ะ ออสตินก็ต้องวิ่งอีก 2 กิโลเมตร ไปยังที่พักเพื่อใช้โทรศัพท์ของคุณแม่ โทรแจ้งหน่วยบริการฉุกเฉิน ซึ่งเมื่อเจ้าหน้าที่ได้รับเรื่องค่ะ ก็รีบเปิดปฏิบัติการค้นหาครั้งใหญ่จนกระทั่งเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยพบแม่วัย 47 ปี พร้อมลูกชายวัย 12 ปี และลูกสาววัย 8 ปี ลอยอยู่กลางทะเลห่างจากฝั่งราว 14 กิโลเมตรเลยค่ะ ซึ่งทั้ง 3 คนยึดเกาะ paddle board ไว้ค่ะทั้งนี้กลุ่มอาสาสมัครกู้ภัยทางทะเลได้ออกมาบอกค่ะว่า ความกล้าหาญของเด็กชายรายนี้มันค่อนข้างเหนือมนุษย์และน่าทึ่งมากค่ะ เด็กแค่ 13 ปีว่ายน้ำไกลถึง 4 กิโลเมตร เพื่อขอความช่วยเหลือค่ะเขาว่ายน้ำในช่วง 2 ชั่วโมงแรกโดยที่สวมใส่เสื้อชูชีพไว้ค่ะ ก่อนจะตัดสินใจถอดมันออก เพราะว่าคิดว่าคงไปต่อไม่ไหว ก่อนที่จะว่ายต่ออีก 2 ชั่วโมง โดยไม่สวมใส่เสื้อชูชีพเลยค่ะขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าเหตุการณ์นี้ค่ะเป็นเครื่องเตือนใจอย่างดีว่าสภาพท้องทะเลสามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว โชคดีค่ะที่ทั้ง 3 คนสวมใส่เสื้อชูชีพไว้ ซึ่งช่วยให้พวกเขามีชีวิตรอดมาได้ และการกระทำของเด็กชายวัย 13 ปีนั้น สมควรได้รับการยกย่องอย่างยิ่งค่ะส่วนออสตินค่ะเผยกับสื่อว่าเขารู้สึกกลัวมากที่ต้องว่ายน้ำเพียงลำพัง แต่เขาค่ะก็เตือนตัวเองว่าต้องรอดและต้องช่วยครอบครัวของเขาไว้ให้ได้ ผมหอบมากขณะว่ายน้ำแต่ไม่รู้สึกเลยว่าตัวเองเหนื่อยแค่ไหน ผมยังว่ายต่อไป ผมว่ายทั้งท่ากบ ท่าฟรีสไตล์ และท่ากรรเชียงเพื่อเอาชีวิตรอด เมื่อเรื่องราวของออสตินถูกเผยแพร่ออกไปตามสื่อต่างๆ ประชาชนชาวออสเตรเลียต่างชื่นชมในสิ่งที่เขาทำค่ะ พร้อมกับยกย่องว่าเป็นฮีโร่ตัวจริง ไม่ก็คนธรรมดาที่เหนือมนุษย์ เพราะเป็นเรื่องที่ยากมากที่เด็กวัย 13 จะเอาชีวิตรอดขณะว่ายน้ำกลางทะเลที่ยาวนานถึง 4 ชั่วโมง ข่าวสดรีแคปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ